หลอด LED แบรนด์ Im รับประกันนะของผมสว่างไม่แยงตา นะ36 วัตต์ 6,000 ลูเมน สวัสดีครับ ช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรส วันนี้ผมเอา ไปรื้อตู้ ไปเจออันนี้มา สปอตไลท์ เป็นเขาเขียนว่าสปอตไลท์มือถือนะครับยี่ห้อโซล่า155 วัตต์ H3 Halogen นะครับก็คือ ตัวเขาเนี่ย จะเป็น แกะมาดูเลยดีกว่า หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ เอาพูดง่ายเป็นไฟฉุกเฉิน เป็นอย่างนี้ แล้วก็ ตัวหลอดอ่ะมันเป็นหลอดฮาโลเจน ขั้ว H3 นะครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะว่าเป็นยังไง ครับ ประมาณนี้ เห็นไหมความสว่างไหม แล้วก็ มันจะ ร้อนๆหน่อยเพราะว่าเป็นหลอดฮาโลเจนและที่สำคัญคือมันกินไฟ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน เอาหลอด LED ใส่เข้าไปดู ว่า มันจะใช้งานได้ไหม ผมว่าได้อยู่แล้วแหละแต่ว่ายังเดี๋ยวจะแกะมาลองดูนะ ก่อนที่จะเปลี่ยนหลอดไฟนะเรามี อะไรมาลองกันหน่อยดีกว่า เพราะว่า เจอคำถามเยอะนะครับว่า หลอดไฟอ่ะมันร้อนไหม ผมก็เลยเอา ตัววัดเทมมายิงดู นะแม็กยิง เขาเป็นเลเซอร์นะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองวัดดูนะ เห็นไหม นี่นะ อุณหภูมิขึ้นมาเห็นเลยนะครับนี่60 50กว่า60เนี่ยประมาณเนี้ย ระยะประมาณนี้ เนี่ยผมจี้ๆเลยแล้วกันจะได้เห็นเลยชัดๆเลย ประมาณเนี้ยนะ60 70กว่าๆเนี่ย แล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใส่หลอด LED นะแล้วเดี๋ยวจะมาวัดกันดูนะว่าอุณหภูมิเขาเป็นเท่าไหร่นะ หลุดเมื่อกี้หลุดมาแล้วเนี่ยเขย่าเขย่าหลุดแล้วเพราะฉะนั้นข้างล่างไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย แต่ว่านี้สำคัญนี่ ปัญหาคือว่าอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะดูว่ามัน สามารถใส่ไอ้นี่ได้ไหม หลอด LED ได้ไหมนะเพราะว่า หลอด LED อ่ะจะมีตูดอยู่ หลอดไฟขั้ว H3 นะครับเป็นหลอดที่มัน ขาดโคตรบ่อยเลย เวลาเราใส่เข้าไปในพวกไอเนี่ยไอ ไฟตัดหมอกของตัว D-Max อ่ะ Isuzu D-Max ตัว ปี03อ่ะหลอดไฟเขาจะเป็น หลอดไฟ ตัดหมอกเขาจะเป็นขั้ว H3 แล้วมันขาดบ่อยๆ ใส่น็อตคืนก่อน คือหลอด H3 เดิมนะครับตัวเขาจะมี กราวตัวกราวเขาอ่ะ เขาจะอยู่ที่ตัวหลอด แล้วก็ ไอ ไฟเขาจะอยู่ที่สาย หลอดเป็นหลอด LED แล้วเนี่ยเขาจะแยกสายออกมาให้ ตรงนี้เราจะไปลงกาวกับ body ก็ได้หรือว่าจะไปลงกาวกับสายไฟก็ได้เดี๋ยวผมจะลงกาวกับสายไฟไว้ให้มันต่อกัน ไว้กับ body เดี๋ยวมันจะหลุด แต่ว่าเราจะไม่ตัดอะไรทั้งสิ้นนะเดี๋ยวผมจะใช้สายไฟรัดแล้วก็สกอตเทปพันเอา เรามาดูตรงนี้กัน ไอ้สีแดงเนี่ย มันจะเป็นสายไฟส่วนสีดำเนี่ยจะเป็นสายกาว สีแดงเนี่ยเราเสียบเข้าไปได้เลยนะแต่ว่าไม่อยู่หรอก อยู่ไว้นึกว่าจะไม่อยู่ ส่วนสีดำเนี่ยตอนนี้ข้างหนึ่งมันเป็นห่วงอีกข้างหนึ่งมันเป็นอย่างนี้เป็นดำๆเงี้ยก่อนที่เราใส่เดี๋ยวขอผมลองก่อน เดี๋ยวใส่เสร็จไปเก็บเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้ลองใช้ไม่ได้อีกงานเข้าอีก นั่นไง นั่นไงเห็นไหม ผมว่ากลับขั้ว เห็นไหมดีแล้วไม่ใส่เข้าไปก่อนอ่ะ ไฟกลับขั้วมาตั้งแต่ตรงนี้แหละเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้เลยเนี่ย ไอช่วงปลั๊กมันเนี่ย เดี๋ยวผมเอา ไขควงเช็คไฟเช็คก่อนนะว่าตรงกลางอ่ะเป็นไฟชัวร์ๆนะ เราต้องทิ่มดูเช็คดูให้เรียบร้อยนะ เอาไขควงเช็คไฟ เข้าไปตรงกลางอ่ะมันมีรูอยู่ปั๊บแล้วเราก็เอาไอตัวฐานมันเข้าแตะเนี่ยเห็นไหม ถ้าไขควงผมถ้าขึ้นสีอย่างเงี้ยแปลว่าปลายไขควงอ่ะปลายฝั่งแหลมเนี่ยมันจะเป็นไฟขั้วบวก แต่ถ้ากลับกันอ่ะมันจะขึ้นสีขาว ทำไว้ เพราะฉะนั้นชัวร์ๆอยู่แล้วว่าไอ้ข้างในเนี่ย มันจะต้องเป็นหัวของไฟแน่นอนเวลาเสียบในรถยนต์มันก็จะเป็นไฟนะอันนี้ก็จะเป็นกาวพอเสียบเข้าไปแล้วเนี่ย เปิดปุ๊บ ไอ้สายไฟข้างในเนี่ยเส้นนี้มันดันจ่ายไฟออกมาไอ้เส้นที่คุมเนี่ยดันจ่ายกาวออกมากลับขั้วกัน นะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยเดี๋ยวเรา ต่อไฟตรงนี้ก่อน เห็นไหมว่ามันเป็นแบบนี้เป็นรูงี้ ผมไม่อยากจะตัดอะไรมันเลยนะเดี๋ยวผมจะเอาสายไฟเอามัดมันเข้าหากันเลย คือผมไม่อยากตัด ผมไม่อยากจะตัดมันก็เลยใช้วิธีนี้เอา ถามว่าดีไหมก็ไม่ค่อยดีหรอก ถ้าเราไปทำในรถจะไม่ดีนะ แต่ว่าเนี้ยมันไม่ได้เขย่าไม่ได้อะไรมันอยู่กับมือเราตลอด โอเค ทีนี้ ปัญหาล่ะตูดเข้าได้หรือเปล่าเมื่อกี้ก็ไม่ได้ลอง งัดเข้าไปก่อน อุ้ยเหลือแหล่ เหลือเป็นกิโลข้างใน แล้วก็ใส่นี่คืนเข้าไป นี่ครับ ลองอีกทีนึง เห็นไหมผมทำงานผมจะลองเดี๋ยวก็ลองเดี๋ยวก็ลอง เทสมันอยู่นั่นน่ะ อันนี้เรียบร้อยแล้วก็ไขเข้าไปหลอดเหลืออีกหลอดหนึ่งนะ เขาขายเป็นคู่นะแต่ผมแบ่งออกมาใช้ โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว ลองเลยดีกว่า นี่นะครับหลอดเป็น LED แล้วเห็นไหม เปิดนะ โอ้โห สว่างตาแตก ทีนี้ เราอยากรู้เทม เหมือนเดิม เราเอาจอไกลๆอ่ะ ทีนี้เรา จะลองวัดอุณหภูมิดูนะครับว่ามันเท่าไหร่นะ ตอนนี้อยู่ที่31นะครับ ขยับขึ้นมาเป็นเท่าไหร่ เห็นไหม เห็นน่ะ จี้ติดด้วยเนี่ย30กว่านะครับต่างกัน1เท่าตัวเลยนะ อุณหภูมิ จะบอกว่าเปิดไม่นานหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวลองดู ก็อยู่ประมาณนี้ยังไงก็น้อยกว่าให้มันขึ้นมา40มันก็ยังน้อยกว่าอยู่ดีอ่ะ นะ เพราะฉะนั้น เราจะตอบคำถามได้ว่า หลอด LED กับหลอดไส้อันไหนมันร้อนน้อยกว่ากันเนี่ยจับได้ด้วย นะ แล้วก็เรื่องความสว่าง เห็น เวลาเราดูค่าหลอด LED อ่ะ มันดูค่าวัตต์ไม่ได้แล้ว คือมันกินไฟอ่ะมัน35 วัตต์เท่ากันแต่ว่าระบบแปลงไฟของเขาอ่ะ คือวงจรเขาก็กินไฟ35 วัตต์แต่ว่าตัวแปลงไฟเขาจะแปลงมาเป็นอีกแบบนึง ง่ายๆอ่ะเหมือน หลอดไส้บ้านกับหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับ อารมณ์ประมาณนั้นนะถ้าอธิบายง่ายๆ ก็ประมาณนี้อันนี้เป็นหลอด แบรนด์ IM นะครับ หลอด LED แบรนด์ IM รับประกันนะของผมสว่างไม่แยงตา นะ36 วัตต์ 6,000 ลูเมนบางทีอ่ะ เราดูค่า ไอ้นี่มากอ่ะเนี่ยกี่ลูเมนครับกี่ K ครับผมถามจริงเหอะ 6,000 ลูเมนกับ 3,000 ลูเมนอ่ะด้วยตาเราเห็นความแตกต่างไหม ผมว่าไม่เยอะ ผมว่าหลอดไฟอ่ะที่สำคัญก็คือตัวมันเองอ่ะมันสามารถฉายลงไปที่พื้นอ่ะเห็นได้มากน้อยแค่ไหนมากกว่า ผมว่าปริมาณไฟอ่ะเป็นเรื่องสำคัญนะ แล้วก็สีของไฟด้วย คือถ้ามันเป็นสีดำๆ พื้นเป็นสีดำๆนะ ไฟออกขาวมากๆก็ไม่เห็นอีก อย่างเนี้ยยังอมเหลืองอยู่ เห็นไหมขาวๆอมเหลืองๆอยู่ ก็ เข้ามา ดูสินค้าก่อนก็ได้นะเดี๋ยวผมจะมีแบบประเภทที่ทำติดรถยนต์ไปแล้วอะไรเงี้ยนะให้ดูนะ โอเคครับ